มาแล้ววันนี้เราก็จะมาทำอะไร เล่นฟีฟ่า
อืม
มา มามามา
ชิงแชมป์ครับชิงแชมป์
ชิมชิมชิมแชมป์ชิมแชมป์ สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับอยู่กับรายการเกมฟีฟ่าและเพื่อนๆชาวซิกซีวีด้วยครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมฟีฟ่ากันนะครับทีม
เดี๋ยวเขา
ชิงแชมป์ถ้วยทองนะครับ
ถ้วยถ้วยถ้วย
เจอกับอะไรนะครับเจอกับทีมอะไรไม่รู้นะครับผมไม่รู้จักครับ เออดูครับว่าผมจะเล่นเก่งไหมครับ นี่เราก็เล่น ดูครับ ส่งไปแล้วครับโอ้ยเลี้ยงครับ
นี่มาซี่มาซี่มาซี่
เมสซี่เลี้ยงเข้าไปครับโอ้ยไม่ผ่านครับ
โอ้ย
ไม่ผ่านครับ
สมมติถ้าผมชนะนะ
ชิงถ้วยนะครับ
ชิงถ้วยโอลิมปิก
ชิงถ้วยถ้วยถ้วยล้างถ้วยถ้วยน้ำพริกครับถ้วยน้ำพริกนะครับ
ถ้วยล้างจาน ถ้วยจานครับถ้วยกับจานชามช้อน
เปิดเลยสิครับไม่เปิดเลยครับ โอ๊ะ
อันนี้อันนี้มันวิ่งไม่ค่อยได้
คุณเล่นกากจังเลย
ดูนะครับ
เราจะมาเล่นสองตากันครับ
ส่ง
ส่งแล้วจากนั้นแล้วจากนั้น
ตานี้คือตา
ส่ง
แล้วจากนั้นก็จะโดนยิง
เปิดเลย
ส่งไปแล้วนะครับ
วิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้วิ่ง วิ่งเป็นหมาเลยสัตว์ใส่ใส่ตีนหมาเลย เน่เน่เน่
เสียบไปครับ เสียบครับ
ยี่สีเสื้ออย่างทีมลิมาลิกเนี่ย
ส่งไปแล้วครับ
สีเสื้ออย่างทีมลิมาลิก
โอ้ เราจะได้ยิงไหมครับ
ไม่ได้ยิง
ปอเป้เด็กเฟียร์กระเจียวไม่เรื่องแสงครับ กระเจียวแบบว่า
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโกโกสุด
เหม็น
ส่งไปแล้วครับ
ยอดเลย โกปัดได้
ยิงอีก
เมื่อกี้โกปัดได้นะ
ส่งไปแล้วครับโอ้โห เลี้ยงไปแล้วโอ้โหไม่ได้ครับ
อีกจะยิงกลางตั้งแต่ตรงนี้เหรอ
คีทูโอ้ยคีทูนะครับ
ขี้ทูนครับ
คีทูนะครับเมื่อกี้แบตแบตเตือนนิดหน่อยนะครับ
ยิง
โอ้ยเกือบเข้าครับอืมมันยิงครับผมจะยิง เปิดขึ้นไปครับ
ส่งให้มันดีกว่า
อืม หักลงนี้นะครับโอ้ยไป เสียบไม่ได้ครับอืม โอ้ยโดนยิงครับไม่โอ้ไม่เข้าครับโอ้ย
เฮ้ย โอ้ ย เอาเอามันแย่งได้เอา เลย
ยิง
มัน
ชิงแชมป์นะครับ อันนี้คือชิงแชมป์โอ้ยเราเข้าอีกแล้วครับมีโอกาสหลายรอบ
โอ้ย ไอไอไอคนเดิมเลย
ดีเป๊ะ
ส่งไปครับ
โอ้ยมาซี่มาซี่มาซี่ โอ้ยมาซี่เลยมาซี่ยิงยิงยิง
ยิงยิง
ยิงครับโอ้ยอีกนิดเดียวครับโอ้ย
เดี๋ยวสุดท้ายไม่
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
ทีมงานต้องถ่ายทำนะครับ
เอ้ยค่าครึ่งสองนะแล้วต่อไปไอ้แล้วไม่ใช่แล้วแล้วแล้วตาต่อไปไอ้
เออค่านี่
โอ้ยอย่าโอ้ยโดนยิงครับ
แล้วไม่ใช่ อ่ะอันอันนี้อันนี้ตาแรกค่าไตเป้ตาต่อไปบอลเอเจ็ต
เดียวพอข้าไม่เล่นข้าคนเดียวพอข้าจะปิดฉากผม
ข้าเล่นบีบี
ไปแล้ว โอ้โหเน็ตแรง
ชั้นสองอ่ะ
เน็ตแรงแล้ว
โดนยิงไปแล้วนะครับลุง
ดูดิเน็ตแรงแล้ว
มาเจอผม
ตั้งชื่อชื่ออะไรนะตั้งชื่อ
ไม่เดี๋ยวค่อยคิด
ฟีฟ่าเป้โอ๊กบอล เฮ้ยเฮ้ย
คิด
ไม่เอาเขาไม่เล่นเขาเล่นบีบี
ฟีฟีฟ่าเป้โอ๊กซ่าแบบเดียวกันเลย เอาละครับโอ้ยโดนกระชากแล้วครับโอ้ยโอ้ยโดนยิง
โอ้ย
เข้าไปแล้วครับสองศูนย์โอ้โห
ขอแก้แก้ได้ไหมครับ
โดนยิงไปแล้วครับนี่ก็เราก็
โดน
โหทำไมคนกากคนเนี้ยครับ
จะถ่ายพีบีกันบ้างครับ ถ่ายได้ไหม
อะไร
ได้ไหม
หืมเลี้ยงเข้ามาอย่างเท่กระชากเข้ามาอย่างเท่เลย
โดนแย่งไปแล้วครับ มียกมือให้ครับ
มาลองทีนึง
โอ้ยเสียบไม่ได้ครับอือหือ
เองว่าลูกศรอยู่ไหนสวัสดีครับผมอยู่กับรายการเกม
ดูจังสิ
โอ้ย
ฟีฟ่าท้าเกียร์แล้วก็ด้วยทางซิกซิกทีวี
โหดู เฮียโกโกปัดประเทศ
โอ้ลูกนี้ไม่เข้าครับ
อืม
ส่งให้
อืม
อาสตีดีดี
เขาฮูกันนะครับไม่รู้จะฮูหาแม่นะครับ เออ
ครับ
ก็ติดตามผมในกาลิน่าทอง
กองหลังก็ว่าต่อ
ไก่หน้าทองไก่
เซิร์ฟหนึ่ง
ไก่หน้าทอง
เอ้ยเซิร์ฟ
เข้าไปแล้วครับสามต่อศู
โอ้ย
เซิร์ฟสิบนะครับ
นย์ เฮ้ยให้มันทีมอันนี้มัน
ติดติดตามผมในกาลิน่าทองเซิร์ฟสิบแล้วก็ยี่สิบ
ติดตามยังไงครับ โห
นะครับเอ้ย
คุณเล่นกาขนาดนี้เดี๋ยวผมจะเล่นโชว์เลยครับ
ห้องเก้าศูนย์นะครับ
อืม เจอทีมเหรอ ชิงชิงถ้วยมันไม่ปล่อยให้ง่าย
แฮกแฮกแฮก ผมจะแฮกเพื่อ ไม่แฮกนะครับไม่แฮกไม่แฮก
เปิดเปิด
โอ้ย โอ้ยมาแล้ว
เอาละครับส่งไป
ไม่เห็น
โอ้
อ้าวโทรศัพท์ผมหายไปไหน
นี่เราก็จะมาเล่นพีบีต่อนะครับ
เดี๋ยวต้องตามผมก่อนนะครับว่าจะมาแก้แค้นได้หรือเปล่า
แล้วก่อน
เฮ้ย
ต่อไปเล่นแบบไม่ชิงแชมป์นะครับเล่นแบบธรรมดา
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยขอชิงแชมป์ดิฟ้า ขอชิงแชมป์ไปเลย
โอ้เหนียวเกิน
ยิง
มั่วแล้ว
ไปแล้วครับเออไม่เลี้ยงโอ้ยสะดุดสะดุดสะดุดไปครับ
แผ่นสะดุด
กระชากยิงโดนโอ้ย
ยิง
โอ้ยเอ้ย
ไม่เข้าครับ
เอ้ยมั่วแล้ว
ส่งมั่วเลยครับตอนนี้ โอ้แพ้ครับ
ตามผมครับ
กู
กูมามาศูนย์สอง
สวัสดีครับผมก็จะพอในแค่นี้ครับ เราก็จะเจอกันใหม่ในกาลีน่าทองสวัสดีครับนี้
ไก่หน้าทองไก่หน้าทองนี้